เดี๋ยววันนี้เป็นคลิปที่เราจะอัปเดตสวนว่าเฮ้ยตอนนี้เป็นยังไงช่วงโควิดเนี่ยเป็นช่วงที่แบบว่าทำให้พวกเรากระทบหลายอย่างง่ายขนาดนี้เลยเหรอใช้ระยะเวลากี่วัน
ง่ายขนาดนี้ ก็เดือนกว่าๆก็ได้กินแล้วเดี๋ยวจะให้ดูนั่นนะฟ้าทะลายโจร
ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราขอเอาสิ่งที่เราทำอยู่มาเป็นอีกหนึ่งไอเดียเผื่อว่าเพื่อนๆจะสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรกับมันได้นะ ดีจ้ะตัวเอง <laughs> เดี๋ยววันนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปที่เราจะถ่ายที่บ้านนะครับซึ่งเป็นคลิปที่เราจะอัปเดตสวนใช่ไหมยีอัปเดตสวนว่าเฮ้ยตอนนี้เป็นยังไงอะไรเพราะว่าคลิปที่ถ่ายกับสวนที่บ้านเนี่ยผมถ่ายมาแล้วแต่โอ้โหเป็นปีแล้วต้องอัปเดตอะนะคือตอนนี้มันไม่เหมือนหนึ่งปีที่แล้วซึ่งตอนนี้เนี่ยเรามาทำหน้ากากที่เพื่อนๆได้ให้มาได้แจกแล้วส่วนหนึ่งอันนี้ก็ทยอยแจกอีกซึ่งการการใช้ชีวิตของเราจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้วซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราขอเอาสิ่งที่เราทำอยู่เพื่อสามารถเป็นไอเดียให้เพื่อนๆได้ว่าวันนี้เราตกงานหรืองานที่เราทำมันมันไม่สามารถทำได้แล้วอ่ะเราจะทำอะไรดีบางทีไอ้สิ่งสิ่งนี้สิ่งที่เพื่อนๆที่ผมใช้เพื่อนๆดูมันอาจจะเป็นประโยชน์ได้บ้างเพราะสิ่งที่เราทำคือเราก็กินได้นะมั้ย
กินได้
กินได้ขายได้อ่าไป เย่ คือเราต้องดิ้นรนนะนะ
ชีวิตต้องมีการดิ้นรนและก็ต่อสู้
เออคือถ้าเรารอรอให้คนแบบให้อะไรสักอย่างกับเราอย่างเงี้ยเราเราไม่รู้อะนะแล้วไม่รู้ว่าจะให้ไหมด้วยซ้ำแต่ว่าถ้าเราเริ่มจากตัวเราเราสร้างโอกาสเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเราเลยเราสามารถทำได้เลยอันนี้ผมพูดตรงๆเลยนะสามจังหวัดเนี่ยทรัพยากรสมบูรณ์ผมไม่เคยเห็นใครตายเพราะความหิวแบบดูเราไอ้เพราะว่าหิวน้ำเรามีลำคลองเข้าป่านิดนึงเจอเห็ดเจอนู้นเจอนี้เพื่อนผมคนไม่กะนะเข้ามาประเทศไทยเขาแค่โยนเม็ดมะละกอนะก็กลับประเทศเขาสามปีเข้ามาอีกครั้งหนึ่งต้นมะละกอขึ้นคิดดูดิความเขาเรียกว่าความสมบูรณ์ขนาดไหนเพราะฉะนั้นผมว่ามันอยู่ที่ตัวเราแล้วตอนนี้
<laughs> อ่า ตัวเราเลย ใช่ อ่า
ตอนนี้เราทำอะไรอยู่เผื่อเป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆได้
ตอนนี้ก็มีเกือบทุกอย่างสมมติว่าเขาล็อกดาวน์หมดทั่วประเทศเชื่อไหมว่าเรามีกินแค่มีข้าวสารกับน้ำมันแค่นั้นเอง
อ๋อ ถึงเอาง่ายๆถึงแม้ว่าล็อกดาวน์ยี่สิบสี่ชั่วโมงออกไปไหนมาไหนไม่ได้แต่เราไม่อดตาย
ก็ไม่อด อ่าเรา อ่า ไม่อดตายแม้แต่ยารักษาโรครักษาโควิด
ในนี้ก็มี
ในนี้ก็มีหมด
อ่ะไปพาไปตัวอย่างไปดูยังไง
<laughs> ก็มะนาวดูแลเรื่องสุขภาพได้
อ่า
ดูแลเกี่ยวกับโควิดได้ฟ้าทะลายโจรก็มีเยอะแยะไปหมด
ได้ อ่า ฟามีแต่เรามีเราปลูกหลายอย่างมากนะซึ่งจะบอกว่าบางอย่างเนี่ยมันใช้เวลาหลายเดือนหลายปีแต่บางอย่างใช้เวลานิดเดียวไม่กี่วันเพื่อนๆก็สามารถเอาผลมากินได้แล้ว
อ่ามี อ่า อ่าบางครั้งเราคิดว่าเราไม่เก่งเราไม่มีต้นทุนทางชีวิตไม่มีต้นทุนทางสังคมทางชีวิตทางอะไรไปยี่ก็ไม่เคยมีอ่ะ
อ่า
อดีตไม่เคยมีคือส่วนมากเขาเขามองอย่างเงี้ยเราไม่มีต้นทุนก็มองแต่ยาซีนยาซีนมีต้นทุนไม่เป็นไรหรอกยาซีนรวยทำได้ใช่ไหม
อ่า
ยาซีนเก่งทำได้อ่า
อ่าแต่เขาไม่รู้ว่าเราเหนื่อยแค่ไหน
แต่ว่า แต่แต่เราไม่รู้กว่าจะมาเป็นอย่างเงี้ย
อ่า
บยีเกิดมาไม่มีต้นทุนทางด้านนี้เลยจนตั้งแต่เกิดทำงานอายุสิบสามปี
อ๋อต้องดิ้นรนแล้วยี่สิบสาม
ต้องดิ้นรนสิบสามปีบอสิบห้าปีต้องทำงานวันละสามอย่าง
อ่า อ่า
ออกเรือเลี้ยงไก่แล้วก็ขับรถรับจ้างคือต้องต้องดิ้นรนอ่ะทีนี้บยีไม่ได้มองตรงนั้นอ่ะมองว่าชีวิตคนเราถ้าเรา ทำมันบ่อยๆเรียนรู้กับมันเราก็จะมีประสบการณ์มากขึ้นถ้าเราไม่ไม่มีทุนเราหาสิ่งที่ว่าอะไรที่เราทำได้ก่อนเหมือนเกษตรเราไม่มีพื้นที่ใช่ไหม
ใช่ อ่า
เกษตรตอนนี้มันง่ายมากเพราะข้อมูลมากมายอยู่ใน Google หมดเลยปลูกผักในขวดเอาขวดละห้าบาทขวดละห้าบาทถ้าพันขวดขวดโคตรที่เขาทิ้งอ่ะปลูกในน้ำเราลองคิดดูถ้าพันขวดเท่าไหร่แล้ว
อืม
แต่ละห้าบาทถ้าถ้าผักสลัดอะไรพวกนี้ครึ่งกิโลห้าสิบบาท
อ่าคิดว่าผักอะไรที่มันปลูกง่ายแล้วสามารถกินได้เลยแล้วก็ทำเงินได้ภายในรวดเร็ว
ก็นั่นแหละปลูกผักสลัดอะไรพวกเนี้ยผักสลัด
ต้นต้น ผักสลัดสลัดใช้เวลากี่วัน
เดือนกว่าๆก็กินได้แล้วผักบุ้งก็ยี่สิบกว่าวัน
สมบูรณ์แล้วผักบุ้งยี่สิบวัน
ก็ขายได้เลย ยี่สิบอ่ายี่สิบวัน
แล้วถั่วงอกล่ะ
กินได้ถั่วงอกก็สามวันสี่วัน
แสดงว่าถึงแม้แบบว่าเราสุดไม่มีเงินจริงๆเลยเนี่ย
ทำได้
ถั่วงอกกี่บาทถ้าเราซื้อมาปลูกต้นทุนเมล็ดมันกี่บาท
ประมาณสามสิบกว่าบาท
สามสิบบาท
อ่าประมาณ
แต่ถ้าไอ้สามสิบบาทถ้าเราปลูกเนี่ยกินได้เยอะแค่ไหน
สามสิบกว่าบาท ก็ได้หลายกิโลอ่ะสามสี่กิโลอ่ะ
แสดงว่ายังไงเราไม่ตายแล้วทอดกินกินกับไข่เจียว
ไม่ตาย ได้
อิ่มแล้วมีสารอาหารอะไรได้แล้วคือไม่อดตายแล้วง่ายๆคือถึงแม้ไม่อร่อยหรืออะไรแต่ไม่อดตายแล้ว
เราก็ขายได้ด้วยอ่า ไม่อดตายถ้าเราคิดว่ายากมันก็ไม่ยากถ้าเราคิดยากมันก็ไม่ไม่ต้องทำอะไรกินอ่ะ
ก่อนหน้านี้ที่ผมทำคลิปอาบน้ำแพะเราก็มาดูสวนนิดๆหน่อยๆนะและผมก็ได้สัญญากับเพื่อนๆว่าอยากจะมาอัปเดตเจาะเรื่องนี้โดยตรงเร็วๆนี้คงไม่ได้โอกาสมาถ่ายคลิปที่บ้านแบบนี้แล้วเพราะผมจะเดินทางแล้วครับ
ทำไม ดูขนาดนี้เองดูนะ
โน่ขอนี่มาเก็บเลยกี่ไปยี่เนี่ย
ดอกกี้
ที่บ้านผมพ่อชอบมากเอาใบฟักทองอ่อนมาต้มกินอ่ะดูไหมนะ
อ่าฟักทองมาต้มอ่ากินได้หมดอร่อย
ไหนแบบไหนคือยอดฟักทองอ๋ออ๋อนี่
ขายก็ได้
มาแบบนี้ขม
ที่ไม่ได้ใบแก่
แก่แล้ว
ย่อย่อพริกอะไรได้หมด
อ๋อสปองาชะอมต้องเอาของปลายๆอะไรอย่างเงี้ย
คนปลูก อ่าใช่ใช่ใช่
โอ้ดูพริกดิเอาง่ายๆนะพริกคือตอนเนี้ยทั้งกินเองทั้งขายไม่รู้จะยังไงละ
ดก เก็บวันหนึ่งห้าโลหกโลวันหนึ่งกิโลห้าสี่หกสิบบาทตอนนี้
นี่ก็มะนาว
เราเรามองว่าโควิดมันเป็นสิ่งที่น่ากลัว
อ่า
แต่ถ้าเราป้องกันมันจะไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวสิ่งที่น่ากลัวถ้าเราเป็นแล้วเราจะอยู่ยังไงถ้าเราเป็นเราไม่ได้เป็นคนเดียวเราต้องเป็นทั้งบ้านต้องกักขังสิบสี่วันกว่าจะรู้ผลรักษากี่วันอีกจนหายแล้วก็
หายแล้วกลับมาอีก
หายแล้วกลับมาแล้วก็ต้องต้องรออีกสิบสี่วันแต่ไม่เป็นเดือนสรุปเป็นเดือน
เป็น อ๋อ
เครียดไปยีได้สัมผัสกับคนที่กักขังเครียดมากๆก็คุยทุกคืนอ่ะเพราะว่าที่บ้านไม่รู้เป็นยังไงทิ้งบ้างคว้างๆทิ้งทิ้งคว้างๆใช่แล้วแต่
อ่า คนโจรจะขโมยก็ได้ ไอ้นี่คือเขาเรียกว่าผักอะไรสลัดเนี่ย
อ่า เนี่ยทำง่ายๆเนี่ย
เออเดี๋ยวผมขโมยเนี่ยเอาให้หมดเลย อันนี้เขาเรียกว่าปลูกแบบไหนนี่ปลูกวิธีไหน
ปลูก นี่ใช่น้ำข้างหลังเนี่ย
ใช้น้ำข้างหลัง
แค่นั้นใส่น้ำแล้วก็จะดูแลตัวมันเอง
ดูแลตัวมันเองแล้วไม่ต้องทำอะไรเลย
ไม่ต้องทำอะไรเลย
ถ้ามันแรงไม่กินเหรอ
ก็ใส่แค่แค่ใส่ปุ๋ยแมลงไม่กิน
ผีเสื้ออะไรไม่กัด
ไม่ค่อยไม่ค่อยกัดไปเสื้อ
ปลูกปลูกแบบนี้กับปลูกกับดินอันไหนดีกว่า
มันดีไม่เหมือนกันแต่แบบนี้ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย
เราไม่ต้องรดน้ำนะเพราะว่าน้ำมีข้างหลังแล้ว
น้ำอยู่ในนี้
อ่าน้ำ
อ๋อเห็นไหม ถ้าเพื่อนๆเห็นเนี่ยจะมีน้ำอยู่ในนี้นะคล้ายๆเป็นบ่อใส่ปลากัดยังได้เลยในเนี้ย
แล้วก็ในขวดก็ทำได้ทุกอย่างมัน อยู่ที่เราคิดง่ายหรือยากเราจะทำให้มันยากหรือว่าจะทำให้มันง่าย
แค่แนวคิดนะ อ่า
ความรู้เราไม่มีใช่ไหม
อ่า
เราสามารถหาความรู้ใน Google ได้
เพราะว่าทุกอย่างมันมีพร้อมและข้อมูลความรู้ฟรีๆ
มันมีพร้อมข้อมูลต้นทุนอะเมล็ดยี่สิบบาทเอง
ยี่สิบบาท
สามารถปลูกได้เยอะ
อ่าต้องบอกก่อนนะตอนนี้ผมรู้สึกแปลกๆมากปกติผมกับเบยีจะคุยมาลายูเป็นหลักแต่วันนี้ต้องคุยภาษาไทยเพราะอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยฟังได้ง่ายโอเคมาเนาะไม่ใช่ต้องผักผักน้ำผักน้ำมานะ
เนี่ยเนี่ยผักน้ำ
อ๋อนี่คือผักน้ำไอ้นี่กินยังไงใช้ระยะเวลากี่วัน
แต่เนี่ยเอาย่อมา มาเด็ดแล้วก็ไปปลูกเสียบเสียบเสียบง่ายๆง่ายขนาดนี้
ฮะ ง่ายขนาดนี้เลยเหรอใช้ระยะเวลากี่วัน
ก็เดือนกว่าๆก็ได้กินแล้วกินได้แล้ว
กี่บาทไอ้นี่กี่บาท
สามกรัมสิบบาท
แล้วกินแบบไหน
กินสดก็ได้ต้มก็ได้ผัดก็ได้
แล้วไอ้นี่กินได้ไหมเนี่ย
นี่คืออดีตที่เขาทำแกงส้ม
อ่าเขาเรียกโอดิบคือจะบอกนะเพื่อนๆถ้าผมเจาะลึกทั้งหมดเกษตรเนี่ยตายแน่เยอะมากแล้วปลูกกี่กี่ชนิดในนี้
จำไม่ได้ไปไม่รู้
จำไม่ได้เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เราเราเจาะพืชที่คิดว่าปลูกง่ายกินง่ายแล้วก็สามารถเป็นไอเดียให้คนที่แบบอยากจะได้อะไรเร็วๆตกงานหรือไม่มีงานทำงานที่ทำอยู่ทำเหมือนเดิมไม่ได้แล้วอย่างน้อยอ่ะเขาได้เอาพืชเหล่านี้ที่ปลูกง่ายขึ้นง่ายกินง่ายได้ราคา
อืม อ่า อ่าใช่ใช่ อย่างน้อยเราเราอย่าไปคิดมากคิดว่าอะไรที่เราทำง่ายที่สุดมันขายได้ทุกอย่างตอนนี้แล้วก็อะไรที่เราอยากกินก่อนสิ่งแรกบางทีเราเองเองก็ไม่รู้ไงนี่ก็ต้นกระเจี๊ยบ
ต้นกระเจี๊ยบก็มีท่วมเพราะกระเจี๊ยบที่ผมปลูกอ่ะแต่ละลูกนะอันเท่าแขนอ่ะ
อ่า
ป้อมคืออย่างสุดอ่ะวันนั้นน้ำท่วมนะใบไม้อ่ะไม่มีโผล่สักใบอ่ะโคตรสูงจะบอกว่ามันไม่ตาย
ก็ก็เราดูแลไง
เราดูแลมีต้นแบบอ่อนๆอย่างนี้จะตายอยู่แล้ว
ตายหมดอ่า
ลำไยก็มี ลำไยเนี่ยถ้าเพื่อนๆจะดูลูกที่ผมกินเนี่ยอร่อยมากหอมมากแต่เนื้อมันยังไม่เต็มมันยังไม่โตสมบูรณ์แต่จะบอกว่าเรื่องรสชาติเรื่องกลิ่นเนี่ยใช่เลยคลิปที่ผ่านมาเกี่ยวกับไออาบน้ำแพะแถวเนี้ยปลูกอะไรอ่ะไม่มีโจร
อ่า
<laughs> อ่ะมีโจรนี่มีไหม
มีมีลิง
โจรอยู่ในป่าลิง
ลิง
แสดงว่าไอไอที่มันขึ้นง่ายอะไรง่ายเนี่ยเราปลูกไม่เยอะเพราะว่ามันน้ำท่วมแล้วก็ปลูกตายแล้วก็มีเยอะ
อ่า มันตายมันตายพวกนี้มันอายุสั้นด้วยไง
พูดถึงพวกสมุนไพรตะไคร้นู่นนี่ที่เราปลูกง่ายอ่ะ
อ่า อ่าใคร
ผมแทบจะไม่ต้องไปตลาดเลยนะ
ใครกิ่งคามีหมดเลย
อ่าอันนี้ก็คือลูกมะพร้าวมะพร้าวแต่มะพร้าวอ่ะโหคือต้องแย่งกับลิงอ่ะพูดตรงๆเลยไม่เหลือชมพู่ก็ไม่เคยเหลือ
อ่า แล้วก็ดูตำลึงมันคืนเป็นผ้าไปหมด
อ่าตำลึงตำลึงก็ปลูกง่าย
ไม่ต้องปลูกมันขึ้นเองเดือนกว่าๆก็กินได้แล้วอ่า
กี่วัน กินได้ฮะตำลึงก็เป็นอีกหนึ่งไอเดีย ไอ้นี่แนะนำส่วนตัวนะคือถ้าหากว่ามันต้องใช้เวลาสิบห้าวันยี่สิบวันหรือเดือนหนึ่งอย่างน้อยอ่ะ
คือเดือนหนึ่ง
ขอให้เริ่มวันนี้แล้วเราคุณจะได้กินเดือนหน้าถ้าคุณไม่เริ่มวันนี้ไปเริ่มอีกสิบวันข้างหน้าเอาก็ต้องบวกอีกไปอีกเดือนหนึ่งอีกสี่สิบวันอีกอย่างน้อยเริ่มวันนี้เลยอีกผักหนึ่งขึ้นง่ายมากไอ้ผักถั่วงอกผักชีนี่โอ้โห
อ่าใช่ อ่า มันต้องเสียเวลาอีกใช่ไหม ใช่ใช่อ่า
ผักชีอ่ะเดี๋ยวจะไปดูไอ้พวกตะไคร้เอ่อพวกเฮิร์บอะต่อ
นี่ตัวพลูก็เริ่มขึ้นไม่ได้ปลูกมันขึ้นเองตัวพลู
พลูอ๋อโอ้แพะของโปรดแพะเลย
อืมเดี๋ยวจะให้ดูนั่นนะฟ้าทะลายโจร
นี่นี่ฟ้าทลายโจร
อ่าโดนแพะกินกัดกิน
อ๋อ แพะกินหมดเย็นๆพ่อจะปล่อยแพะกาไม่ก็ปล่อยโกดอะไรนี่ให้ตัวอยู่
ประมาณเจ็ดสิบตัวได้ประมาณนั้น
จะ ขยับเป็นร้อยตัวเร็วๆนี้เนี่ยเพราะมันคลอดลูกมาตลอดนี่ก็เป็นเชอรี่อ่าอันนี้พงกระเพาะยี่นี่
ก็มา นี่ทับทิม
ทับทิมอันนี้พงกระเพาะยี่นี่
เปกาเปกา
ภาษาเชีย อ๋อเปกาคือศัพท์ภาษาไทยเลยกินยังไงวะเนี่ยหน้าตาผมยังไม่เคยเห็นเลยขอนี่วะเปล่าให้แล้วไอ้เอาไปก่อน
อ๋อนี่วักโต้กับทอด
กระท้อนเหรอขอนี่พงกระโปงเลยกันไหม
มาเดี๋ยวเรามะม่วงให้กินหมด
มะม่วงแพะกินหมด คือพ่อเนี่ยนะเวลาเขาปลูกอะไรอ่ะถ้าลิงกินอ่ะเขาเอาจะปวดหัวอาละวาดเช้าเที่ยงเย็นทะเลาะกับลิงพ่อทะเลาะกับลิงเช้าเที่ยงเย็นลิงมันขโมยไงแต่ว่าถ้าแพะของเขาเองกินเนี่ยเขาไม่ว่าเขาบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรนิดๆหน่อยหน่อยเออพอลิงป่าโหลิงมาเป็นร้อยเลยอ่ะเช้าเที่ยงเย็นอ่ะมันมาประมาณคล้ายๆคนอ่ะคือเช้ากับเย็นเนี่ยมีแน่นอนกินใบมะกรูดแพะกินคือเวลาจะทำกับข้าวแต่ละอย่างนะแม่แทบจะไม่ต้องซื้อของตลาดในตลาดเหมือนก่อนเลย
เราไปดู
ฮะ
ดอกเต็มเลยเจ้า
มีเยอะมากอะเอาตรงๆถ้าเจาะลึกจริงๆไอ้นี่คืออะไรตะไคร้
โหระพาแล้วก็นี่อันนี้อะไร
ตะไคร้
อะไร
ใบมิ้น
เออ
ไอ้นี่ใบสะระแหน่ผมจะเรียกเขาว่าใบมิ้นมิ้นคือภาษาอังกฤษมาโนโหระพานี่กะเพรา
เออ อ่านี่กะเพรา
ขิงอันนั้นผมแบบนี้ขิง
ไปไปดูดอกนี่ก็ตัวปกระจาย
อ๋อนี่ต้นอาหรับนะตอนปลูกอะปลูกเมล็ดเลยเอาเมล็ดมาเลยห่อห่อกับสำลีอะดูดิแต่ว่ามันยังไม่ขึ้นสภาพอากาศอะแต่ต้นมันโตมากแต่ลูกมันยังไม่ออกอะใบไม้โคตรคมอะไอขอบเนี่ยบาดมากนี่ยังเจ็บอยู่เลยเนี่ยอันนี้พ่อเอาสาคูมาอยู่ในน้ำน้ำโคตรเหม็นเขาจะเอาให้แพะกิน
ก็ยังมีอยู่ข้างหลังด้วยไปยี่เกียจเดินแล้วมันร้อน
ขี้เกียจเดินก็ประมาณนี้ใช่ไหมเอออากาศร้อนมากตอนเที่ยงตอนนี้
อากาศร้อน
อ๋อเขาเรียกว่าผัดกระป๋อนี่
อืมกุ้ยช่าย
กุ้ยช่ายนี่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  โอเคผมอยู่บนบนบันไดบ้านแล้วคือจะบอกว่ามันบ้ามากแบตหนึ่งตัวนะผมไปถ่ายตะกี้ประมาณแค่ยี่สิบกว่านาทีเครื่องดับผมเปิดมาคือแบตร้อนเครื่องร้อนคืออากาศมันร้อนมากปกติผมไปที่ที่มีหิมะอะนะยังไงมันไม่ดับแบบนี้อาจจะมีช็อตช็อตบ้างแต่พออากาศร้อนนี่อันตรายนะอันตรายมากเลยอ่าคลิปวันนี้เนี่ยนะผมเชื่อเหลือเกินว่ามันจะไปสะกิดใจใครบางคนได้ที่คือเปิดไอเดียว่าเฮ้ยช่วงช่วงนี้เราทำอะไรดีผมก็กระทบเรื่องโควิดกระทบมากนะแต่ผมในใจตัวเองผมคิดเฮ้ยถ้าหากตัวเองไม่ดิ้นรนเลยปล่อยให้ใครสักคนมาเปลี่ยนชีวิตผมหรือใครสักคนมาให้โอกาสผมอย่างเงี้ยส่วนตัวอันนี้ผมขอเปิดหน้ากากดีกว่าอยู่ไกลละคือผมรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วเมื่อไหร่วะจะมีวันนั้นผมก็เลยลองดิ้นรนเปลี่ยนแปลงอะไรหลายอย่างตอนนี้ผมได้เจออะไรหลายอย่างช่วงโควิดเนี่ยเป็นช่วงที่แบบว่าทำให้พวกเรากระทบหลายอย่างแต่สิ่งที่เราได้รับชัวร์ๆเลยคือเวลาเวลามันเป็นสิ่งที่มันมีค่ามากๆแต่ใครหลายคนเนี่ยกลับใช้มันได้แย่มากๆคือสิ่งที่ผมจะบอกคือตอนนี้สิ่งที่เรามีในมือคือเวลาเราลองดูว่าในเมื่อเรามีเวลานี้เราจะทำอะไรผมก็ขอเอาสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ครอบครัวทำอยู่เนี่ยมาเป็นอีกหนึ่งไอเดียเผื่อว่าเพื่อนๆจะสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรกับมันได้นะแล้วก็จะบอกว่าเบยีเนี่ยเป็นคนที่เก่งเรื่องเกษตรมากๆต้นทุนเกิดมาจากครอบครัวที่ยากจนอะไรเงี้ยแต่ดูในมุมมองของเขาอันนี้ขนาดไม่ได้คุยเจาะลึกนะถ้าคนคุยแบบเจาะลึกจริงๆอ่ะมันสนุกกว่านี้รายละเอียดอะไรมากกว่านี้คือแบบ เขามองการไกลเรื่องธุรกิจเรื่องอะไรอย่างนี้เนี่ยอีกหนึ่งอย่างนี่คือที่ผมอยากจะบอกคือการล้อมรอบผู้คนเราอยากเป็นแบบไหนอยู่ที่ว่าตอนนี้เราคบกับคนแบบไหนคุณอยากขยันทำงานอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตคุณต้องไปอยู่กับคนเหล่านั้นไปเอามุมมองเพราะคนพวกนี้เขาจะมีมุมมองอีกแบบหนึ่งกับคนที่ไม่ประสบความสำเร็จผมชอบมากที่จะอยู่กับคนพวกเหล่านี้มันทำให้ผมเก่งขึ้นนะนะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะ เป็นห่วงขอบคุณมากครับไปเจอกัน